อันนี้น่ารักหน่อย เช้ากินข้าวหน้าร้อนกิน กินข้าวไม่ค่อยได้เนาะ เหมือนคน เพราะว่าหน้าร้อนต้องกินพวกยำ <laughs> ไม่รู้เกี่ยวไหม หน้าหน้าหนาวต้องกินพวกแกงส้ม อ่าไปดิมา แกงส้มร้อนนะทำให้อุ่น ถ้าร้อนต้องกินพวกยำอ่ะยำทำให้เย็นเหรอ เกี่ยวไหมไม่รู้ <laughs> นี่มานั่งข้างๆแล้ว มานั่งข้างๆแล้ว เวลาเขาชอบใจก็ยิ้มนะ หมาตัวนี้ เวลาเขาคนใครเขายุ่งก็ยุ่งด้วยกับเขา ใช่ป่ะ